สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ในตอนนี้จะยังคงเป็นเรื่องราวของดาวและกระแสสัมพันธ์ของดาวต่อจากตอนที่แล้ว ท่านที่สนใจสามารถติดตามกันได้เลยนะครับ จากตอนที่ผ่านมา ก็เป็นการศึกษาในเรื่องราวของดาวและกระแสสัมพันธ์ของดาว ในหลายๆรูปแบบ ที่เป็นที่คุ้นเคยในการศึกษาโหราศาสตร์ไทยกันมา แต่ก็ยังมีกระแสสัมพันธ์ของดาวอีกหลายรูปแบบอีกเหมือนกัน ที่ยังไม่ได้กล่าวถึงซึ่งก็จะนำมา กล่าวถึงเพื่อศึกษากันต่อในตอนนี้นะครับ อันแรกเลยก็คือเรื่องของโยค โยคน่าจะเป็นคำทางโหราศาสตร์ที่หลายท่านคงเคยได้ยินกันมา แต่คงไม่ทราบว่าความหมายที่แท้จริงของคำว่าโยค คืออะไร คำว่าโยคในทางโหราศาสตร์หมายถึง การที่ตำแหน่งของดาวสถิตอยู่ในราศีที่ห่างกันสามราศี ก็จะสามารถส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงกัน กระแสหรืออิทธิพลที่ส่งไปถึงกันนั้น ก็จะมีทั้งกระแสในด้านดีและกระแสในด้านที่ไม่ดี แต่โดยส่วนใหญ่แล้วในลักษณะของโยคมักจะเป็น ด้านที่ดีมากกว่าด้านที่ไม่ดีนะครับ ตำแหน่งโยค ที่ดาวแสดงลักษณะเช่นนี้ออกมาในดวงชะตา ก็จะมีกันอยู่สองรูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกเราเรียกว่าโยกหน้า ก็จะมีลักษณะของดาวที่สถิตอยู่ห่างกันสามราศี ไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาหรือในทิศทางโคจรปกติของจักรราศีนั่นเอง อีกรูปแบบหนึ่งก็คือโยกหลัง โยกหลังก็จะมีลักษณะของดาวที่สถิตอยู่ห่างกันสามราศีในทิศทางที่ตามเข็มนาฬิกานะครับ จากตัวอย่างทั้งสอง ที่ยกมาก็จะเห็นว่าตัวอย่างที่หนึ่งเป็นลักษณะการโยกหน้า ลัคนา ส่วนตัวอย่างที่สองก็เป็นลักษณะของการโยกหลังลัคนานั่นเอง ถัดมานะครับก็จะเป็น เรื่องของกฎแรงเอื้อม ซึ่งในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงว่ากระแสสัมพันธ์ของดาวบางดวงที่จะสามารถส่งกระแส หรืออิทธิพลให้กับดาวอื่นๆได้ตามกฎหลัก ในมุมที่พิเศษกว่าดาวอื่นๆและมุมพิเศษกว่าลักษณะอื่นๆที่เคยกล่าวมาแล้วก่อนหน้านี้ เรียกว่าเป็นดาวที่มีกฎแรงเอื้อมพิเศษ ที่ทำให้สามารถส่งกระแสสัมพันธ์ไปยังดาวอื่นๆหรือราศีอื่นๆจากราศีที่ตัวเองสถิตอยู่ได้เป็นกรณีพิเศษ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่ผู้ที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทย จะต้องเรียนรู้และจดจำเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์ ซึ่งในตอนนี้จะกล่าวถึงกฎแรงเอื้อมในกรณีพิเศษของดาวสองดวง ก็คือดาวเสาร์หรือเลขเจ็ดไทย กับดาวอังคารหรือเลขสามไทยนะครับ แรงเอื้อมพิเศษของดาวเสาร์ สำหรับดาวเสาร์โบราณอาจารย์ท่านได้กำหนดให้มีแรงเอื้อม ที่สามารถส่งกระแสสัมพันธ์ จากราศีที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ ไปทางด้านหน้าทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเส้นทางของจากราศี ไปยังราศีที่สามและราศีที่สิบ ท่านต้องจำให้ได้นะครับว่าดาวเสาร์ก็จะมีแรงเอื้อมพิเศษ จากจุดที่ดาวเสาร์อยู่ ไปราศีที่สามและราศีที่สิบเพราะว่าแรงเอื้อมพิเศษแต่ละดาวจะมีอ่าเรียกว่าเอื้อมไปถึงไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ ลองพิจารณาจากตัวอย่างก็จะเห็นว่าดาวเสาร์สถิตอยู่ที่ราศีกุม ก็จะสามารถส่งกระแสสัมพันธ์หรืออิทธิพลตามกฎของแรงเอื้อมพิเศษ ไปยังราศีเมษที่อยู่ห่างออกไปสามราศีถ้าลองนับดูนะครับไปตามลูกศรจากราศีกุมไปยังราศีเมษ โดยเริ่มนับหนึ่งที่ราศีกุมนะครับไม่ได้นับหนึ่งที่ ราศีมีนถัดไปนะครับ ในทางโหราศาสตร์ถ้าจะเริ่มนับ เราก็จะนับหนึ่งณจุดที่จุดที่เริ่มต้นณราศีนั้นนะครับไม่ใช่ราศีข้างหน้า ในกรณีนี้ก็นับไปจากราศีกุมนับหนึ่ง สอง สามก็ไปที่ ราศีเมษที่ห่างออกไปสามราศี และยังสามารถส่งกระแสหรืออิทธิพลไปยังราศีที่สิบ นับจากราศีที่ดาวเสาร์เองสถิตอยู่ซึ่งในตัวอย่างก็จะตรงกับราศีพิจิกนั่นเอง ดังนั้นในกรณีนี้ถ้าในราศีเมษและราศีพิจิก มีดาวอะไรสถิตอยู่ก็จะได้รับกระแสหรืออิทธิพล ของดาวเสาร์ไปด้วย รวมไปถึงกรณีที่บางครั้งนะครับถ้านับจากดาวเสาร์ไปแล้ว อาจจะไปโดนก็คือลัคนาลัคนาก็จะได้ รับ กระแสไปด้วยนะครับแต่โดยปกติแล้ว ลัคนาก็สามารถรับกระแสจากทุกดาวได้อยู่แล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแรงเอื้อมพิเศษ ของดาวอังคาร ดาวอังคารก็ถูกกำหนดให้มีแรงเอื้อมพิเศษเช่นเดียวกับดาวเสาร์ แต่กระแสสัมพันธ์จากดาวอังคารจะถูกส่งไปยังราศีที่แตกต่างกันกับของดาวเสาร์ ดาวเสาร์ก็คือไปที่ราศีที่ สามและราศีที่สิบ ท่านยังจำได้นะครับแต่พอมาถึงดาวอังคาร ก็จะส่งกระแสสัมพันธ์ไปยังราศีที่สี่และราศีที่แปด จากราศีที่ดาวอังคารเองสถิตอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูที่ในตัวอย่างจะเห็นว่าเราในตัวอย่างกำหนดให้ ดาวอังคารสถิตอยู่ที่ราศีธนู ซึ่งก็จะสามารถส่งกระแสสัมพันธ์ตามกฎนี้นะครับ ไปยังราศีมีนที่อยู่ห่างออกไปสี่ราศี โดยเริ่มนับจาก ราศีของ ที่ดาวอังคารสถิตอยู่ด้วยนะครับ ก็คือธนู มังกร กุม แล้วก็ไปสี่ที่ราศีมีนนะครับ แล้วก็ไปยังราศีที่แปดนับจากราศีที่ดาวอังคารสถิตอยู่ก็จะตรงกับ ราศีกรกฎนั่นเอง ดังนั้นในกรณีนี้ถ้าในราศีมีนและราศีกรกฎ มีดาวอะไรสถิตอยู่ก็จะได้รับกระแสหรืออิทธิพล ของดาวอังคารไปด้วย ก็ในกรณีนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่ามีลัคนาสถิตอยู่ ก็จะได้รับกระแส จากดาวอังคารไปด้วย นะครับแรงเอื้อมพิเศษของดาวเสาร์อย่าลืมนะครับราศีที่สามและราศีที่สิบ แรงเอื้อมพิเศษของดาวอังคารราศีที่สี่และราศีที่แปด จริงๆแล้วก็ยังมีแรงเอื้อมของดาวอื่นๆนะครับแต่ส่วนมากแล้วก็ที่เราใช้กันบ่อยก็คือดาวเสาร์และดาวอังคาร แล้วก็จะเป็นในกลุ่มของดาวที่อยู่ใน ราศีธาตุเดียวกันหรือที่เราเรียกว่าตรีโกณกันนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็เราได้คุยกันไปแล้วในตอนที่แล้ว การส่งกระแสที่เป็นแรงเอื้อมพิเศษของดาวเสาร์และดาวอังคารนี้นะครับ เมื่อส่งกระแสไปถึงที่ปลายทางอย่างเช่นดาวเสาร์นะครับส่งไปที่ราศีที่สามและราศีที่สิบดาวอังคารส่งไปที่ราศีที่สี่และราศีที่แปด ถ้าเป็นการส่งกระแสสัมพันธ์ในทางอื่นเช่นว่าการเล็งกัน ดาวที่ถูกเล็งก็จะส่งกระแสกลับมาด้วยนะครับแต่ในกรณีนี้นะครับในทางโหราศาสตร์ ก็ได้กำหนดว่า ถ้าราศีปลายทางที่มีดาวสถิตอยู่ก็รับกระแสจากดาวอังคารหรือดาวเสาร์ไปแล้วแต่ดาวที่สถิตอยู่ณราศีนั้น จะไม่สามารถส่งกระแสย้อนกลับมาได้เช่นเดียวกับ กรณีของกระแสสัมพันธ์อื่นๆนะครับ ท่านพอทำความเข้าใจได้นะครับ การส่งกระแสที่เป็นแรงเอื้อมพิเศษนั้น จะไม่สามารถทำให้ดาวที่อยู่ปลายทางส่งกระแสย้อนกลับมาได้เช่นในกรณีอื่นๆนะครับเช่นกรณีการเล็งกันที่ดาวเล็งกันเนี่ยก็จะสามารถส่งกระแสสวนทางกันได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจในเรื่องโหราศาสตร์ไทยก็อย่าลืมสิ่งที่สำคัญนะครับ สำหรับการศึกษาโหราศาสตร์ไทยที่ถือว่าเป็นเคล็ดลับสำคัญเลยก็คือการทบทวนเรื่องต่างๆ ที่ท่านได้ศึกษาผ่านมาแล้วให้แม่นยำ เพราะมาถึงตรงนี้หากท่านที่สนใจจะ ศึกษาไปต่อนะครับก็จะต้องหมั่นทบทวน เพื่อปูพื้นฐานของตัวเองให้แน่น เพราะว่า ในตอนถัดไปจากนี้นะครับ ก็จะเริ่มเรียกว่าจำเป็นต้องใช้ความรู้ขั้นพื้นฐานทางโหราศาสตร์ที่ดี เข้ามาช่วยเยอะ เพราะฉะนั้นท่านจึงต้องหมั่นทบทวน แต่ในตอนหน้านะครับ ก็จะเป็นเรื่อง โหราศาสตร์ไทยเรื่องอะไรนั้น ท่านที่สนใจติดตาม ก็ขอให้อดใจรอคอยหน่อยนะครับ ก็จะสามารถติดตามกันต่อได้นะครับ สำหรับในตอนนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ